ขยะกับคลองในอดีตนั่นเป็นของคู่กัน เพราะเราคิดว่าคลองไม่มีใครใช้ ชาวบ้านก็เห็นว่าคลองนี่หมดความจำเป็นแล้วนะครับ เรามีรถยนต์ เรามีน้ำประปาคลองเอาไว้ทำไม ทุกคนก็เลยทิ้งขยะลงคลอง คนที่หนึ่งทิ้ง คนที่สองทิ้ง สุดท้ายทุกคนทิ้งหมด คลองก็อยู่ไม่ได้ เขาเรียกว่าคลองมันจะตาย คลองตายคือคลองไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตในน้ำอยู่ไม่ได้เพราะน้ำเน่า คนก็ไม่ได้ใช้แล้ว คลองก็คือที่ระบายน้ำเสีย จากชุมชน จากถนนหนทางอะไรที่เสียลงน้ำหมด นะครับ ที่เราทิ้งกันบนบกจะคิดว่าไม่ถึงน้ำนะครับ สุดท้ายก็ลงไปอยู่ในคลอง นะครับที่เราคิดต่อว่าถ้าเราปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆ น้ำคือชีวิต ถ้าน้ำในคลองมันไม่มีชีวิตเราจะอยู่ได้อย่างไร นะครับ เรามองไม่ออกเราคิดว่าน้ำในคลองไม่เกี่ยวกับเรา น้ำในคลองคือน้ำธรรมชาติ น้ำที่ สิ่งมีชีวิต ในระบบนิเวศรอบๆตัวเราต้องใช้ ไม่มีปลาอาหารก็ไม่มี น้ำเน่าเกษตรก็อยู่ไม่ได้ สุดท้ายสิ่งที่ จะกระทบที่สุดคือคน เพราะน้ำไม่มีนะครับ คนก็ ต้องอยู่ไม่ได้ด้วย ด้วยเหตุนี้นะครับ เราถึงเริ่ม ว่าจะทำยังไงให้คลองมันกลับมามีชีวิตเหมือนเดิม ตอนนี้การทิ้งขว้างไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดเป็นนิสัยทำไปนานๆเข้าก็จะเป็นวัฒนธรรม ก็คือทำโดยไม่ต้องคิดแล้ว วัฒนธรรมก็คือสิ่งที่ทำกันมายาวนานจนคิดว่ามันเป็นสิ่งเหล่านี้แหละ ดีไม่ดีไม่รู้แหละ เมื่อนึกถึงขยะก็นึกถึงต้องทิ้งไปในคลอง เป็นวัฒนธรรมการทิ้งขยะ ในที่สาธารณะ โดยเฉพาะในแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันทิ้งไปแล้วมันเก็บยากด้วย มันจมไปอีกทำยังไงให้วัฒนธรรมนี้เปลี่ยน นะครับ ก็ต้องจัดการกันใหม่ในการจัดการขยะ เอาวัฒนธรรมที่มัน พัฒนา ในการทิ้งขยะให้เกิดขึ้นกับตัวคนให้ได้ ก็เริ่มจาก เล็กไปก่อน เริ่มจาก1ชิ้นไปก่อน2ชิ้น3ชิ้น3ชิ้น และเราก็จะเริ่มที่ลัดมะยมนี่แหละ เป็นต้นแบบว่า เราต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมการทิ้งขยะ แต่จริงๆแล้วเราไม่มองแค่วัฒนธรรมการทิ้งขยะนะครับ มันเป็นวัฒนธรรมในการรักษาความสะอาด เป็นวัฒนธรรมของการอยู่ด้วยกันกับสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ เป็นวัฒนธรรมของการเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตอื่นๆนอกจากตัวเรา ครับไม่ใช่คิดแค่ตัวเราแล้ว ขยะมันเป็นทำลายสิ่งมีชีวิตอื่น มันถ้าเราทำตัวนี้ให้เกิดเป็นวัฒนธรรมของการ จัดการแยกขยะให้ได้เนี่ย สิ่งอื่นที่ตามมาจะมีค่ามหาศาล วัฒนธรรมเรื่องความสะอาด นะครับ ความเจริญหรือไม่เจริญบางทีในสังคมหนึ่งเราไม่ได้ดูที่เขามีอะไร เราดูว่าเขามีวัฒนธรรมอย่างไรในเรื่องอะไร เข้าไปบ้านไหนบ้านนั้นสะอาดเลี่ยมเรานึกถึง ความสุข ใช่ไหมครับ ความมีชีวิตที่ดี ความมีสุขภาพที่ดีเกิดขึ้นทันทีเพราะบ้านนี้สะอาดมาก แสดงว่าคนบ้านนี้สังคมนี้มีวัฒนธรรม